นางพัฒสอนดอนพิมพา นายกเทศมนตรีเมืองสุโขทัยธานี มอบรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งขอเรียนเชิญค่ะ มอบรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง นางณัชนันท์บงศรีดา ผู้อำนวยการกองการศึกษาและนางจันจิราเมฆไตรรัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลเมืองสุโขทัย ชนะเลิศ การทีนาไทยจากจัมโบ้ เค พี พี แบดมินตัน ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยค่ะ และหลังจาก มอบรางวัลทุกประเภทแล้วนะคะ นักกีฬา โอเคค่ะ ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณนพพรผู้